นิทานแอนเดอร์สัน เรื่อง ลูกเป็ดขี้เหร่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแม่เป็ดตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในป่าอันอุดมสมบูรณ์ มันกำลังนั่งกกไข่ที่เป็นลูกของมันอยู่ ซึ่งมีทั้งหมด5 ฟอง มันรออย่างจดจ่อที่จะให้ไข่ฟักตัว กระทั่งเวลานั้นมาถึง ไข่เริ่มกระเทาะเปลือกออก ลูกเป็ดน้อยในไข่เริ่มโผล่ขาและหัวออกมาพร้อมส่งเสียง และเริ่มก้าวออกมาจากเปลือกไข่ แต่ทว่ามีไข่อยู่ฟองหนึ่งที่แปลกไป เพราะว่ามันใหญ่กว่าปกติ และยังไม่ฟักตัว แม่เป็ดสงสัยแต่ก็ยังคงเฝ้ารอ มันพยายามนั่งกกไข่ต่อไปอีกเป็นวันๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง ไข่ฟองสุดท้ายก็เริ่มกระเทาะเปลือก แต่ลูกเป็ดที่อยู่ข้างในไข่ใบนั้น กลับมีความแตกต่างจากเป็ดตัวอื่นอย่างมาก เพราะมีขนสีเทา คอยาว หัวใหญ่ ไม่สวยเหมือนลูกเป็ดตัวไหนๆที่มีสีเหลือง แม่เป็ดประหลาดใจมาก แต่ก็ไม่ได้เกลียดลูกเลย มันมอบความรักและดูแลลูกๆทุกตัวอย่างดี รวมถึงลูกเป็ดสีเทาด้วย ในทุกวัน แม่เป็ดจะพาลูกๆไปอาบน้ำที่บึงใกล้บ้าน ซึ่งที่บึงนั้นจะมีสัตว์มากมาย ทั้งนก ปลา กบ เป็ด และสัตว์อื่นๆ ซึ่งต่างพากันมาอาบน้ำหรือหากินกันที่นี่ ทุกครั้งแม่เป็ดจะนำลูกๆของมันลงน้ำ โดยมีลูกเป็ดสีเทารั้งท้าย เนื่องจากพี่น้องทั้งสี่ของมันไม่มีใครชอบลูกเป็ดตัวสุดท้องเลย และไม่อยากเล่นด้วย เพราะเขาขี้เหร่ พวกพี่น้องจึงตั้งฉายาให้เขาว่า ลูกเป็ดขี้เหร่ เพื่อหยอกล้อเล่นสนุก คราวนี้ก็เช่นเคย ฉันขอเล่นด้วยได้ไหม ลูกเป็ดสีเทาถาม ไม่อะ พวกพี่ๆพูดพร้อมกัน นายมันขี้เหร่เกินไป ลูกเป็ดตัวที่หนึ่งพูด ไม่มีใครอยากเล่นกับนายหรอก อีกตัวหนึ่งพูดเสริม เนื้อตัวก็ดูสกปรก ไปเล่นคนเดียวตรงนู้นไป ลูกเป็ดขี้เหร่ อีกตัวหนึ่งพูดกล่าว ใช่ ลูกเป็ดขี้เหร่ <laughs> ลูกเป็ดขี้เหร่ ลูกเป็ดขี้เหร่ <laughs> พวกพี่เป็ดต่างหยอกล้อน้องกันอย่างสนุกสนาน จนลืมดูไปว่าแม่แอบมองอยู่ข้างหลัง เมื่อกี้พวกลูกพูดกับน้องว่าอะไรนะ ผู้เป็นแม่ถามด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม เปล่าครับ เป็ดตัวที่สองพูด เราก็แค่ บอกว่าน้องตลกดี และขอบคุณที่ทำให้พวกเราหัวเราะได้ทุกวันนะฮะ <laughs> เป็ดพี่ใหญ่สุดกล่าว ผู้เป็นแม่ก้มมองพวกเขาด้วยความไม่พอใจ เพราะรู้เรื่องทั้งหมดว่าใครพูดอะไร แม่เป็ดจึงสั่งให้ทั้งสี่ขึ้นจากน้ำและรออยู่บนบก ก่อนที่จะหันมาคุยกับลูกตัวสุดท้อง ลูกรัก อย่าไปฟังพวกพี่เขาเลยนะจ๊ะ ลูกไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาพูดหรอกนะ แม่เป็ดพูดปลอบ แต่ผมไม่เหมือนพวกพี่หรือแม่เลย ลูกเป็ดแย้งกลับอย่างเศร้าๆ ผมหัวใหญ่ คอยาว ขนก็สีเทา ดูยังไงก็ขี้เหร่ เมื่อแม่เป็ดได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกเห็นใจ ก่อนจะพูดอีกครั้งว่า ไม่ ลูกน่ารักเสมอสำหรับแม่ ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไง แม่ก็รักลูก เราเลือกที่จะมองเห็นสิ่งดีๆได้ ลูกไม่เคยดื้อหรือก้าวร้าว เวลาที่แม่บอกอะไร ลูกก็ทำตามทุกอย่าง และพยายามทำดีกับพี่ๆมาตลอด ลูกน่ะ มีดีกว่าที่ตัวเองคิดนะ เมื่อลูกเป็ดได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกซาบซึ้งใจ และขอบคุณแม่ที่อยู่เคียงข้างเพื่อปลอบใจตน ก่อนที่พวกเขาจะกลับบ้านไปพร้อมกัน เช้าวันต่อมา แม่เป็ดและลูกๆเดินทางออกไปหาอาหารในป่า แต่ระหว่างที่กำลังเดินเรียงแถว เหล่าพี่เป็ดทั้งสี่ ต่างคิดที่จะแกล้งน้อง โดยการหลอกเล่นเกม ซึ่งกติกามีอยู่ว่า ใครวิ่งออกไปไกลที่สุดชนะ เป็ดน้องเล็กดีใจมาก พวกเขาจึงเริ่มเล่นกัน แต่กลับไม่มีเป็ดตัวไหนวิ่งออกไปไกลจริงๆ มีเพียงเป็ดน้องเล็กที่ถูกหลอก พวกพี่เป็ดหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน แม่เป็ดได้ยินเสียงหัวเราะของลูกๆ จึงกลับมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเธอรู้ข่าวก็รู้สึกเสียใจมาก และรีบพาลูกๆทั้งหมดออกตามหาทันที แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่พบ จนกระทั่งพลบค่ำ และต้องกลับบ้านกับลูกๆที่เหลือเพียงแค่4ตัว เธอเสียใจมาก สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้คือการภาวนา ฉันขอให้เขาพบเจอแต่สิ่งดีๆ ปราศจากอันตราย และหากเป็นไปได้ ฉันขอให้เขากลับมาบ้านอย่างปลอดภัย แม่เป็ดอธิษฐานกับดวงดาว เธอหวังเป็นอย่างยิ่งว่าดวงดาวอาจจะช่วยนำพาลูกเธอกลับมาได้ ในคืนเดียวกันนั้น ลูกเป็ดสีเทาเศร้าใจมากที่หลงทางจากพวกพี่ๆและแม่ มันต้องนอนอยู่ในโพรงไม้ ท่ามกลางบรรยากาศหนาวเย็นในป่าอย่างโดดเดี่ยว มีเพียงแสงจันทร์ในยามค่ำคืนเท่านั้นที่มอบแสงสว่างและดูจะเป็นมิตรที่สุดในตอนนี้ เช้าวันต่อมา ลูกเป็ดตื่นขึ้นและออกเดินไปตามทางในป่า กระทั่งมาเจอแม่ไก่ และลูกๆของมัน ลูกเป็ดจึงขอพักอยู่กับแม่ไก่ชั่วคราว แต่แม่ไก่กลับไม่ให้อยู่ เนื่องจากอาหารที่เธอหามาได้ในแต่ละวันจะไม่พอต่อลูกๆของเธอ หากมีสมาชิกเข้ามาอยู่เพิ่ม และเมื่อลูกๆของเธอเห็นก็ต่างล้อเลียนความขี้เหร่ของลูกเป็ด เขาเสียใจมากและรีบหนีออกไป จนกระทั่งมาเจอบ้านของชายหญิงชาวไร่คู่หนึ่ง พวกเขาใจดีและเลี้ยงแมวไว้ แต่แมวของพวกเขาไม่ได้นิสัยดีเหมือนเจ้าของบ้าน เมื่อมันเห็นลูกเป็ดน้อยเข้ามาในสวน มันจึงวิ่งไล่ ลูกเป็ดรีบวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ก็ไม่พ้น เจ้าแมวจับลูกเป็ดไว้ได้ และเตรียมที่จะกำจัดเขาทิ้ง หลังจากที่ลูกเป็ดถูกแมวเจ้าถิ่นจับ ทำให้หญิงชาวไร่หันมาเห็นและช่วยได้ทัน เธอโอบลูกเป็ดไว้ในมือ พลางมองดูอย่างเมตตา ก่อนที่จะนำไปบอกสามีเธอ ผู้เป็นสามีเห็นว่ามันยังเด็กมาก จึงรับเลี้ยงไว้ในบ้าน และดูแลหาอาหารอย่างดี ซึ่งทำให้แมวของพวกเขานั้นเริ่มอิจฉา กระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่สามีภรรยาชาวไร่กำลังทำสวนอยู่นั้น เจ้าแมวเจ้าเล่ห์ก็เข้ามาหาลูกเป็ดน้อยแล้วพูดว่า ว่าไง สบายดีไหม เจ้าตัวอะไรก็ช่างเถอะ เจ้าแมวทักทายด้วยท่าทีเหยียดหยาม หวัดดีครับ ผมสบายดี ขอบคุณนะครับ แล้วคุณล่ะ แหม มารยาทดีจังนะ ขอบใจ ตอนนี้ฉันก็ไม่ค่อยสบายนักหรอก ตั้งแต่ที่มีใครบางคนมาขโมยความรักออกไปจากเจ้านายฉัน ลูกเป็ดน้อยตัวแข็งทื่อด้วยความกลัว เจ้าแมวมองเขาอย่างเจ้าเล่ห์ ถ้าคิดว่าแกคู่ควรกับที่นี่แล้วก็ บอกได้เลยว่าแกคิดผิด ถึงแม้เจ้านายฉันจะรักแก แต่ฉันเกลียดแก และรู้อะไรไหม ถ้าฉันเกลียดใครเมื่อไหร่ มันหมายความว่าไง เจ้าแมวพูดขู่ ลูกเป็ดส่ายหน้าด้วยความกลัว หมายความว่า แกจะต้องหนี รีบไปสิ ลูกเป็ดน้อยตกใจมาก มันรีบวิ่งด้วยขาเล็กๆทั้งสองอย่างเร็วที่สุด เจ้าแมวมองตามลูกเป็ดและรีบไล่ตาม ลูกเป็ดรีบวิ่งไปหลบใต้โต๊ะ ก่อนจะไปหลบอยู่ใต้ชั้นวางของ และค่อยๆขยับตัวไปที่ประตูหน้าบ้าน เจ้าแมวไล่ตามมาและพยายามใช้อุ้งเท้าที่มีกรงเล็บแหลมคมตะกุยเขี่ย แต่ลูกเป็ดรีบแทรกตัวหนีออกทางช่องโหว่เล็กๆที่ประตูไม้ได้สำเร็จ มันจึงรอดจากแมวมาได้ ลูกเป็ดที่น่าสงสารออกจากบ้านหลังนั้นมา และไม่กลับไปอีกเลย มันเดินเศร้าโศกมาตามทางในป่าอีกครั้ง กระทั่งมาเจอแอ่งน้ำ เลยลองชะโงกดูเงาตัวเอง มันเศร้ากับความโชคร้ายของตัวเอง และคิดว่าตัวเองนั้นน่าเกลียดจริง เพราะสัตว์รอบข้างต่างไม่ชอบและบอกว่าตนเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ มันใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวเรื่อยมาตั้งแต่บัดนั้น วันเวลาผ่านไปจากเดือนเป็นปี ลูกเป็ดเริ่มโตขึ้น โดยมีรูปร่างต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ตัวของมันสูงขึ้น ขนที่ตัวกลายเป็นสีขาวสง่างาม และคอที่ยาวของมันก็ดูสวยเข้ากับรูปร่างที่โตเต็มวัย ในเช้าวันหนึ่ง มันเดินไปเจอบึงน้ำซึ่งเป็นที่ที่ยังไม่เคยมา มันลงไปในน้ำตามปกติที่ตนเคยทำมาตลอด และพบว่าที่แหล่งน้ำแห่งนี้มีหงส์อยู่จำนวนมาก และมีตัวหนึ่งเป็นหงส์เพศเมียที่มีความสวยสง่า มันรู้สึกชอบมาก แต่คิดว่าตนไม่คู่ควรกับหงส์เพราะตนนั้นขี้เหร่ แต่เมื่อมันลองก้มสังเกตเงาสะท้อนของตัวเองในน้ำก็รู้สึกประหลาดใจมาก เพราะมันเปลี่ยนไปจากเดิม ตอนนี้มันมีขนสีขาวสวยงาม เหมือนกับหงส์เหล่านั้น และรู้ในที่สุดว่าที่จริงมันคือหงส์ไม่ใช่เป็ด จึงมีความมั่นใจมากขึ้น และลองเข้าไปคุยกับหงส์เหล่านั้น พวกหงส์ต้อนรับอย่างดี มันจึงอยู่ที่นี่และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่ตัวมันเองไม่เคยลืมบุญคุณของแม่ เมื่อมันรู้ตัวว่าตนคือหงส์และมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง จึงหาวันเดินทางกลับไปหาแม่ และเมื่อมาถึง แม่เป็ดก็ดีใจมาก และประหลาดใจที่ลูกกลับมา เธอกอดเขาพร้อมกับพี่ๆที่โตขึ้น พวกเขามองดูความสง่างามของน้องที่เคยล้อเลียน ตั้งแต่นั้นมา หงส์ขาวก็ไม่เคยถูกเรียกว่าลูกเป็ดขี้เหร่อีกเลย และกลับไปอยู่กับฝูงหงส์ของตนอย่างมีความสุขเรื่อยมา